วอลล์สตรีท อิงลิชประเทศไทยก้าวสู่ปีที่ 21 เราได้มีการเปิดสาขาใหม่ที่เซ็นทรัลอุดรธานี ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต และสาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ไปเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งทุกสาขาถูกออกแบบมาให้เป็น Co-learning space เพื่อการเรียนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และวางแผนที่จะเปิดสาขาเพิ่มอีกอย่างน้อย 2 สาขาในต่างจังหวัดและประเทศใกล้เคียง เช่นที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในรูปแบบแฟรนไชส์ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการเจรจา เพราะเราเชื่อว่าภาษาอังกฤษเป็นหนึ่งทักษะปัจจัยในการขับเคลื่อนชีวิต ให้ทุกคนสามารถไปได้ไกลกว่าที่คิด ที่เรามุ่งหวังให้ผู้ที่มาเรียนที่ วอลล์สตรีท อิงลิช ได้เข้าใจโลกในมุมมองที่กว้างขึ้น และมีความพร้อมเพื่อโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตนเอง โดยปีนี้ วอลล์สตรีท อิงลิช ได้เตรียมยกระดับคลาสการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าเรียนพร้อมกับผู้เรียนในประเทศอื่นๆทั่วโลก และยังได้คุณอัพภูมิพัฒน์ เอี่ยมสำอาง ดารา นายแบบและนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรง มาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ ซึ่งคุณอัพเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษมาตั้งแต่สมัยเรียน และมีการพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆ มาอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ วอลล์สตรีท อิงลิช ได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ แล้วก็เป็นการเริ่มต้น เรียกว่าทศวรรษอีกทศวรรษหนึ่งของ Wall Street English วันนี้ก็เป็นการ ฉลองนะครับ Wall Street English ประเทศไทยครบรอบ 20 ปี แล้วก็ขึ้นปี 21 นะครับ ความพิเศษของงานในวันนี้ก็คือเรามีการเปิดตัว brand ambassador คนใหม่ของเราก็คือน้องอัพภูมิพัฒน์ด้วยครับ จริงๆ แล้วเหตุผลที่เราเลือกน้องอัพมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเรานะครับ เรามองว่าน้องอัพเนี่ยเป็น คนที่มี character เหมือนกับแบรนด์ Wall Street English ก็คือไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็มีพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษที่ดีตั้งแต่ เรียนปริญญาตรี เรียนปริญญาโท แล้วก็ปัจจุบันก็เรียนปริญญาเอกอยู่ด้วยนะครับ และในมุมที่เรามองว่าเขามีอะไรมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการแสดงงานบันเทิงต่างๆ วันนี้เป็นทั้งนักแสดง เป็นทั้งศิลปิน แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นนักธุรกิจนะครับ เป็นเจ้าของบริษัท Just Up Entertainment ของเขาเอง ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความหลากหลาย มี character ที่หลากหลาย ซึ่งก็ตรงกับ Wall Street English ครับ เราไม่ได้มองว่าเราเป็นโรงเรียนโรงเรียน แต่เรามองว่าเราเป็นแหล่ง การเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างมีสไตล์ครับ ปัจจุบันนะครับ Wall Street English ประเทศไทย เรามีทั้งหมด 13 สาขานะครับ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัด ซึ่งก็ถือว่าในเอเชียเราก็เป็น Wall Street English ที่เป็น hub ใหญ่ที่สุดนะครับ นอกจากนั้นในปีนี้เราก็มีแผนที่จะขยายสาขานะครับ อย่างน้อยน่าจะเห็นสัก 2-3 สาขาในประเทศ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็อยู่ในเรื่องของการเจรจาที่จะเปิดสาขาที่กัมพูชาที่พนมเปญด้วยครับ สำหรับจุดเด่นของ Wall Street English นะครับแน่นอนเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับเราได้รับการรับรองมาตรฐานอย่างเป็นทางการนะครับเทียบเท่ากับมาตรฐานระดับโลก เรียกว่า CEFR หรือเป็น Common European Framework of Reference ซึ่งผู้เรียนของเรานะครับจบหลักสูตรของ Wall Street ในเลเวลต่างๆ ก็จะได้รับประกาศนียบัตรนะครับ อันนี้สามารถเอาไปสมัครงานได้ทั่วโลกนะครับ เพราะว่าเทียบเท่ากับมาตรฐานที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับ นอกจากเรื่องของหลักสูตรแล้วสิ่งสำคัญนะครับ เรามอบประสบการณ์ให้กับผู้เรียนทุกๆท่านด้วยนะครับ นอกเหนือจากการเรียนเนี่ยเรามีกิจกรรมนะครับที่จะช่วยพัฒนา แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น co-learning space ให้ผู้เรียนของเราได้มีโอกาส ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ กิจกรรมต่างๆครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของไลฟ์สไตล์อาทิเช่นนะครับการทำ cooking class การทำแฟชั่นโชว์นะครับ singing contest หรือบางทีทำทริปออกต่างจังหวัดด้วยแต่กิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษหมดครับ ใช่ครับ คือเราต้องการให้ที่นี่ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้อย่างสนุกนะครับ เพราะเราทราบดีว่าเวลาเราเรียนอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่เราพยายามจะทำให้เรื่องท้าทายเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็เรื่องที่สนุกครับครับก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ 20 ปี ตอนนี้เราก็มีแคมเปญพิเศษนะครับให้กับเรียกว่าทุกๆ คนเลย ไม่ว่าจะสะดวกนะครับเดินทางเข้ามาใน center ของเราหรือ Wall Street English ของเราทั้ง 13 สาขา หรือถ้าไม่สะดวกนะครับอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่สามารถนะครับคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของ Wall Street English ได้นะครับ www.wallstreetenglish.co.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษ อันนี้ก็เป็นแบบทดสอบที่เป็นมาตรฐานระดับโลกเทียบเท่ากับ CEFR โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสที่ทุกคนได้ทดสอบระดับภาษาอังกฤษของตัวเองด้วยครับ